สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเขาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง SPayLater นะคะ จะมาบอกวิธีการเพิ่มวงเงินนะคะ แล้วก็ทำยังไงนะคะถึงได้ SPayLater มานะคะสำหรับคนที่สงสัยว่า SPayLater คืออะไรเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะคะ มันคือการช็อปก่อนจ่ายทีหลังนะคะช็อปก่อนจ่ายทีหลังนี่ก็คือ เรากดสั่งซื้อไปนะคะทุกคนแล้วกดชำระด้วย SPay นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ของ หลังจากที่เราได้ของมาเนี่ยในเดือนถัดไปในวันที่ 5 นะคะ ของทุกเดือน เราก็ต้องทำการจ่ายนะคะ จ่ายเงินผ่อนผ่อนไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเป็นการแบบได้ของไป แล้วก็ผ่อนไปด้วยอะไรแบบนี้ประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดดูได้นะคะ เขาก็จะบอกเนาะว่าต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยนะคะ ทุกคนประมาณนี้ สำหรับตอนแรกเนี่ยที่เราได้ SPayLater มานะคะ ในครั้งแรกเลย เกิดจากการที่เราเนี่ยซื้อของบ่อยๆนะคะ ทุกคนเราซื้อของกับ Shopee ทุกเดือนนะคะ แล้วก็เดือนนึงเนี่ยประมาณหลายพันเลยนะคะ แล้วก็หลังๆมาก็เริ่มเป็นหมื่น มันก็มากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนตัว SPayLater เนี่ยมันก็เปิดนะคะ ให้เราสมัครแล้วเราก็สามารถสมัครได้เนาะวงเงินครั้งแรกนะคะ ทุกคนเราจำไม่ได้ว่าเราได้ 6,000 หรือ 9,000 นะคะพอเราได้วงเงินมาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มทำการผ่อนของเลยนะคะ พอเริ่มทำการผ่อนของมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำการเพิ่มวงเงินไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือประวัตินะคะที่เราเริ่มผ่อนนะ เราเริ่มผ่อนตั้งแต่ปี 2022 นะคะ เป็นแบบหลักร้อยมาตลอด 700 800 นะคะ ทุกคนจนเริ่มมาหลังๆเนี่ยเป็นพันนะคะ จนเดือนกรกฎาอยู่ที่เกือบ 2,000 เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็เยอะนะคะ แล้วก็ผ่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็ต้องจ่ายให้ตรงกับที่เขากำหนดนะคะ คือทุกวันที่ 5 แบบหรือใครอยากจ่ายก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบตัดเองผ่านแอปเลยนะคะ ทุกคนทุกวันที่ 5 เนาะมันก็จะไม่มีการแบบช้าหรือเกินกว่ากำหนดนะคะ แล้วก็อันดับที่ 2 เนี่ย เราคิดว่าการที่แบบช็อปเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ่ายต่อเดือนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้มันเพิ่มวงเงินไวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแบบกว่าจะเพิ่มคือนานมากนะคะ ในช่วงเนี้ยที่แบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอมาเริ่มเป็นหลักพันเนี่ยวงเงินเพิ่มขึ้นไวนะคะ ทุกคนจนตอนนี้ก็อยู่ที่ 41,000 นะคะ ที่แบบรวมทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้เราก็ทำการซื้อของไว้อยู่นะคะ ทุกคน มันก็เลยจะเหลือวงเงินที่ใช้ได้อีก 28,000 นะคะ ก็วิธีก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ใครที่อยากได้ SPayLater นะคะ มาใช้ก็แนะนำให้ช็อปกับ Shopee บ่อยๆนะคะ เราอยู่แค่ระดับ Gold นะคะ ทุกคนก็สามารถใช้ SPayLater ได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากขยายวงเงินนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือพยายามช็อปนะคะ จ่ายผ่าน SPayLater มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ไม่จ่ายช้ากว่ากำหนดนะคะ ทุกคนแค่นั้นเองนะคะ วงเงินก็จะเพิ่มแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะทุกคน ใครสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ